สวัสดีค่ะครูขมชนิภาภูฝ่ายค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะในวิชาดนตรีนาฏศิลป์ค่ะ เด็กๆค่ะเรารำผ่านมาแล้วเกี่ยวกับเพลงไก่แจ้ระบำนกยูงนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเพลงใหม่ค่ะ ชื่อว่าเพลง7วันบันเทิงนะคะ เด็กๆค่ะใน1สัปดาห์นั้นมีอยู่7วัน เด็กๆจำได้ไหมคะว่าแต่ละวันนะคะมีสีประจำวันคือสีอะไร เดี๋ยวเราไปทวนกันก่อนเลยค่ะ
สัปดาห์หนึ่งมี7 วัน หรือว่า7 วันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ ก็อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอเข้าใจ ว่ามีสีอะไรบางอยู่คู่กันถึง7 วัน วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพู อารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่กับสีฟ้า วันเสาร์เป็นวันสนุก มีสีม่วงคู่กันนะคะ ก็ครบ7 วัน7 สี 1 สัปดาห์มี7 วันนะคะ วันจันทร์ สีเหลือง วันอังคาร สีชมพู วันพุธ สีเขียว วันพฤหัสบดี สีส้ม วันศุกร์ สีฟ้า แล้วก็วันเสาร์ สีม่วงนะคะเด็กๆ
ส่วนวันอาทิตย์สีแดง
ค่ะจบไปแล้วนะคะเกี่ยวกับทบทวนวันทั้ง7ของเรานะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มวันแรกกันเลยนะคะเป็นท่ารำค่ะเด็กๆค่ะวันจันทร์นะคะให้เด็กๆจีบค่ะจีบคว่ำนะคะวันจันทร์สอดข้อมือขึ้นท่านี้ว่าสอดสูงค่ะสีเหลืองอันสดใสค่ะ อีกรอบนะคะวันจันทร์สีเหลืองอันสดใส อังคารใส่สีอะไรเอ่ย สีชมพูถูกต้องเลยค่ะจีบเหมือนกันค่ะสลับข้างอังคารใหม่ใส่สีชมพูอีกรอบนะคะอังคารใหม่ใส่สีชมพู ทวนนะคะวันจันทร์สีเหลืองอันสดใส อังคารใหม่ใส่สีชมพู วันพุธสีเขียวค่ะให้เด็กๆจีบคว่ำทั้งสองข้าง สอดสูงขึ้นมาค่ะ พุธสีเขียวใบไม้เกี่ยวกิ่งชู นะคะ อีกรอบนะคะ พุธสีเขียว ใบไม้เกี่ยวกิ่งชู พฤหัสน่าดู สีแสด พฤหัสเนี่ยเขาจะเรียกว่าสีส้มหรืออีกสีหนึ่งก็คือสีแสดนะคะ พฤหัสน่าดูสีแสดจับตา สีแสดเป็นสีที่สวยมากนะคะ สวยจับตาเลย ให้ชี้ที่ตาเด็กอย่าจิ้มที่ตานะคะ ชี้ไว้ที่ตาแล้วหมุนรอบตัวเองค่ะ ไม่ยากเลยทบทวนอีกรอบนะคะ วันจันทร์สีเหลืองอันสดใส อังคารใหม่ใส่สีชมพู พุธสีเขียวใบไม้เกี่ยวกิ่งชู พฤหัสน่าดูสีแสดจับตา ยากไหมคะ ไม่ยากอีกรอบนะคะ รอบสุดท้ายค่ะ วันจันทร์สีเหลืองอันสดใส อังคารใหม่ใส่สีชมพู พุธสีเขียวใบไม้เกี่ยวกิ่งชู พฤหัสน่าดูสีแสดจับตา ไม่ยากเลยให้เด็กๆฝึกซ้ำๆนะคะ วันนี้ krukhom ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่ออีก 3 วันที่เหลือให้จบค่ะ ครั้งนี้ krukhom ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย